สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้ามื้อเดียวอีกแล้วมื้อนี้ ย่าจ๋าสิพามาเที่ยวชมสวนดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นค่ะพี่น้อง ชมสวนอีกสถานที่หนึ่งค่ะพี่น้อง และมื้อนี้อากาศดี แต่ว่าหากลมลมแต่ว่าก็ยังมีแดดเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีแดดนี่ก็หนาวก็มาอยู่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิเอาพามาเที่ยวมาชมมาเบิ่งนำกัน เพราะว่าแดดตอนนี้เพิ่งกะกำลังอากาศกำลังบ่าย สี่โมงจ้ะ กำลังบ่ายสี่โมงอ่ะเดี๋ยวจะพาหมุนรอบๆมา สู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้องสวนดอกไม้ ปายาจ๋าสิพาไปกันเนาะบัดนี้เนาะปาสิพาเลาะๆเบิ่งชมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเด้อตามมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะ นี่โซนนี้เพิ่นก็สิใส่แบบ เป็นตระกูล ตระกูลเดียวกันกับผักอีตู่ผักโหระพาค่ะพี่น้อง แต่มันเป็นของสวีเดนเขาเจ้านี่ใส่กับอาหารได้ แต่ก็มีชื่ออยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ชื่อของเพิ่นนี่ ชิพาละ ดาเร <laughs> โอ้ยยาจากอ่านบ่ได้ภาษาของเขาเจ้านี่ค่ะ อันนี้เขาเจ้าสิใส่ใส่แบบสีฟ้าค่ะพี่น้อง โอ้สีม่วง สีฟ้าเพราะว่าตาบอดสีอีกแล้วยาจ๋า นี่ค่ะไปยาจ๋าสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ นี่ซ้อช่อกุหลาบน้อยๆแม่นเบิดเด้อค่ะ ถ้ากุหลาบออกดอกแล้วเดี๋ยวยาจ๋าสิพามาชมอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้องกุหลาบสีม่วงเคยเห็นบ่ค่ะ ผู้ใดเคยเห็นกุหลาบสีม่วงบ่ค่ะพี่น้อง มันในสวยงาม แล้วเบิ่งเพิ่นออกเป็นช่อ เพิ่นน่ะช่อตูมของเพิ่นค่ะพี่น้อง กุหลาบสีม่วงไหมคะพี่น้อง มาเบิ่ง นี่ก็เบิ่งช่อช่อแต่ละช่อแต่ละตูมของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ แหน่ดอกไม้เขาเจ้างามคักอีหลีเด้ เดี๋ยวบัดเวลาออก สงสัยประมาณสองอาทิตย์ค่ะพี่น้อง ดอกคือสิออกเต็มบานเต็มเบิด เดี๋ยวยาจ๋าสิพามาชมอีกทีหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามพี่น้อง อันนี้ก็เป็นชนิดเดียวกันค่ะ แต่ก็เป็นสีม่วงค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบประเภทนี้หอมหอมค่ะพี่น้อง แต่ว่าหันมีหนาม นี่ค่ะ นี่ก็มีสีขาวคือกัน พุ่นนะเบิ่งเพิ่นกำลังเจาะ กำลังเจาะกินไข่แดงของเขาซั่นแล้วล่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ดูพุ่นกำลังขมักเขม้นอยู่พุ่นน่ะ เออเอา ออกไปเอาเจาะเข้าไป เจาะกินไข่แดง <laughs> แมลงภู่ <laughs> ค่ะพี่น้อง นี่แหละเนาะ อืม นี่แหละค่ะพี่น้อง จะพามาเบิ่งมาชม นะคะพี่น้องสวยงามคักบ่ คุณแมลงภู่กำลัง นะเขากำลังริมดื่มน้ำหวานของดอกเกสร เขาสิไปจับต้นนั่นจับต้นนี่แล้วก็ทำให้เกิดดอกเกิดผลเนาะค่ะเนาะ เกิดหมากเกิดผล โอ้ยจะแม่นเนาะแมลงภู่เจ้าจะแม่นอ่อนซ้อนเจ้าจะแม่นบินตอมได้หลายดอกเนาะ สีขาวแล้วก็สีม่วงสีชมพู ค่ะพี่น้อง ยายจ๋ากับพามา เที่ยวมาชมสวนดอกไม้เนาะค่ะเนาะพี่น้องสวยงามอีหลีชอบอีหลีค่ะพี่น้องอยู่ในสวีเดนอยู่ในบ่แม่นอยู่นอกเมืองอยู่ตรงกลางใจเมืองเลยค่ะพี่น้องนี่อันนี้ก็ต้นเฟิร์น เวลาเขาจัดแจกกันดอกไม้นี่แหละค่ะใบเฟิร์น ยอดเฟิร์น กับใบเฟิร์นมาเฮ็ดเป็นสมทบนี่จังดอกยางสิก็เป็นใช้ผลประโยชน์ได้คือกันเบิดจ้ะพี่น้องนี่บัดเวลาจัดดอกไม้เขาแก่กันเนาะได้เบิด พี่น้องพี่น้องขาพี่น้องขา มาส้มสวยๆนำกันค่ะ ดอกไม้สวยๆนำกันพี่น้อง คนนะ คนค่ะ ก็สิยาวไป แถวนี้กุหลาบค่ะปีงวดที่แล้วในยายจ๋าพามาเที่ยวมาชมตอนนั้นมันเป็นดอกไม้หลายๆอย่างหลายๆชนิดช่วงฤดูกาลของมันเนาะค่ะเนาะฤดูกาลของพวกดอกไม้ซุ่มนั้นมันก็สิร่วงโรยออกดอกออกหมากออกผลไปแล้วต่อมานี่ก็สิมีช่วงฤดูกาลของกุหลาบค่ะพี่น้อง กุหลาบหลายหลากหลายพันธุ์หลายสีหลายชนิดเนาะค่ะเนาะ จะพาผู้บ่าวมาตอมผู้สาวนี่แมลงผึ้งผู้นี่ค่ะพี่น้อง ดูเขาซ่อนเข้าไปกีบของดอกไม้แต่ละกีบแต่ละซ่อนเจ้าสิซ่อนหลายปานใดเขาก็ซอกก็ใส่เข้าไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ พุ่นน่ะสองตัวสามตัวมาซ่อนใส่เข้าไปเออเพิ่นมีน้ำหวานมันก็พากันดูดกันดื่มค่ะพี่น้อง <laughs> อันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ มาร่วมตัวดอกไม้แต่ละดอกบ่มีว่าสิบ่มีตัวแมลงผึ้งแก่พี่น้อง นี่ เห็นบ่สวยงาม สวยงามคักสีสันจักว่าผู้ใดไปแต้มไปแต่งให้เพิ่นเด้ค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นว่าสวยแบบธรรมชาติ บ่ได้เสริมบ่ได้เติมบ่ได้แต่งค่ะพี่น้อง สีบานเย็นสีชมพูก็คืองามด้วยสีชมพู นี่ค่ะ สีขาวก็คือด้วยสีขาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มานี่ก็ แบบคือหลายอันหลายอย่างดอกไม้หลายแนว หลายอย่างค่ะพี่น้อง คนน่ะงาม บัดนี้ถ้าสมมุติว่าต้นนี้ออกดอกอีกบัดนี้ค่ะพี่น้องสีขาว อันนี้มาก็สิเป็นสีขาวสะพรั่งคือกันค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องดอกสีเหลืองเบิ่งดูพี่น้องมันแต่สะอ่อนบ่ค่ะ เพิ่นน่ะเบิ่งดอกของเพิ่นเบิ่งช่อดอกช่อตูมของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สีเหลืองสีขาว ค่ะพี่น้อง โอ้แดดเพราะว่าแดดกำลังส่องพอดีค่ะพี่น้อง อ่าถ้าภาพบ่สวยบ่ชัดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ อ่ะยายจ๋าสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมค่ะ ค่ะนี่ก็ตามไป ด้านทางหลังพุ่นยังมีอีกอยู่จ้ะเพราะว่ายายจ๋าบ่ทันได้ย่างบ่ได้ย่างไปดอกเพราะว่า ใกล้สิฮอดเวลาลงงานแล้วเนาะค่ะเนาะใกล้สิฮอดเวลาเข้างานแล้วเบิ่งดอกกุหลาบค่ะพี่น้องดอกกุหลาบตุ่มๆแม่นเบิดเด้อค่ะพี่น้องนี่ กำลังสิออกดอกออกช่อมา พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นค่ะ เขาเจ้าจัดสถานที่สวยงามเป็นตามาอันปิกนิกเป็นตามาโรแมนติกอยู่ดอกค่ะพี่น้อง นี่พุ่นน่ะสวนอาหารพุ่นเขาเจ้าก็มีสวนอาหารค่ะพี่น้อง มีหม้องนั่งกินกาแฟ นี่หม้องมาเที่ยวมานั่งกินกาแฟผ่อนคลายคลายอารมณ์ค่ะพี่น้องสวนดอกไม้สวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายจ๋าก็มาจบลงด้วยดอกไม้ดอกกุหลาบ สีเหลือง ทองสวยงามค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยได้เทคนิคถ่ายแบบใดน้อก็สิได้สวยๆงามๆน้อค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งมาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายจ๋านำแหน่เด้อค่ะพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้คุณพระรักษาปกปักคุ้มครองทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ